อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการจัดทำเอกสารราชการในอดีตจนถึงปัจจุบันยังคงเป็นรูปแบบกระดาษ และทีนี้ครับพอมีเอกสารจำนวนมากขึ้น ก็ไปเจอปัญหาในการจัดเก็บ รวมไปถึงการลงลายมือชื่อบนเอกสารราชการครับ บางครั้งผู้ลงลายมือชื่อต้องเดินทางกันเป็นชั่วโมง เพื่อไปเซ็นเอกสารด้วยตนเอง จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถจัดทำเอกสารราชการจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ วันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านไปพบกับทางออกในการแก้ปัญหา ด้วยการขับเคลื่อนการใช้ระบบ e-Document ให้แก่หน่วยงานราชการ โดยสำนักงานปยป. ก่อนอื่นครับ เรามาทำความรู้จักกับระบบ e-Document กันก่อนว่าคืออะไร e-Document หรือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ครับคือเอกสารที่อยู่ในรูปแบบของไฟล์ชนิดต่างๆ ที่เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมหน่วยงานภาครัฐถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนมาใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Document ปัจจัยสำคัญครับก็คือต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบราชการ และต้องการการผลักดันการบริการของภาครัฐ มุ่งไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล และเรื่องนี้นะครับยังสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เอกสารหลักฐานทางราชการแบบดิจิทัล เป็นเอกสารที่มีการประมวลผลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับมีองค์ประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ การสร้างเอกสาร การลงนาม การส่งเอกสารและการจัดเก็บแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเอกสารนั้นต้องสามารถอ่านได้ด้วยคนหรือ human readable และสามารถอ่านได้ด้วยคอมพิวเตอร์หรือ machine readable สำหรับการดำเนินการขับเคลื่อนการใช้ระบบ e-Document ให้กับหน่วยงานราชการ ถือเป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 ซึ่งตามมาตรา 15 ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า ในการติดต่อหรือส่งเรื่องถึงกันระหว่างหน่วยงานของรัฐ หรือระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง ถ้าได้กระทำโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ให้ถือว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมาย และใช้เป็นหลักฐานได้ตามกฎหมาย ทีนี้ถ้าเราไปดูตามแผนการดำเนินการขับเคลื่อนการใช้ระบบ e-Document ให้กับหน่วยงานราชการ ตอนนี้มีอยู่ 3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คอยทำหน้าที่เป็น e-service Catalog เพื่อคอยให้คำปรึกษาและคอยให้บริการการใช้ระบบ e-Document ได้แก่ 1. สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือสพร 2. สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือสพทอ และ 3 ครับ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC ซึ่งหน่วยงานราชการสามารถเลือกหน่วยงาน e-service Catalog ที่เหมาะสมกับหน่วยงานของตนเองได้อย่างอิสระครับ นอกจากนี้ครับหน่วยงานราชการไม่ต้องกังวลว่าการใช้ระบบ e-Document จะไม่รองรับต่อการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และการปฏิบัติตามระเบียบกรมบัญชีกลาง รวมไปถึงการยอมรับให้เป็นเอกสารหลักฐานของศาลปกครองได้หรือไม่ เพราะว่าทั้ง 3 หน่วยงานได้ยืนยันการใช้ระบบ e-Document กับเอกสารราชการ และพร้อมสนับสนุนให้หน่วยงานราชการมีการใช้ระบบ e-Document โดยเร็วครับสำหรับประโยชน์ที่ทุกหน่วยงานราชการจะได้รับจากการปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบ e-Document มีมากมายหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น ลดการใช้กระดาษ ซึ่งตรงนี้ครับจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ในส่วนของอุปกรณ์สำนักงานไปได้อีกพอสมควร ทั้งเครื่องพิมพ์หมึกพิมพ์ ประหยัดพื้นที่สำนักงาน และต้นทุนในการหาที่จัดเก็บเอกสารต่างๆ สะดวกในการเข้าถึงเอกสารได้อย่างรวดเร็ว ง่ายมากขึ้น ที่สำคัญครับก็คือประหยัดเวลาในการค้นหา รวมไปถึงสามารถเชื่อมต่อได้ตลอดเวลากับหลายอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่สมาร์ทโฟน ความปลอดภัยที่สามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงของเอกสารได้ สามารถตรวจสอบผู้เข้าใช้งานได้อย่างละเอียด ช่วยยกระดับการรักษาความปลอดภัยข้อมูลสำคัญภายในองค์กรได้เป็นอย่างดี หรือแม้การเป็นประโยชน์ในด้านการจัดการความเสี่ยงในเรื่องของเอกสารชำรุดหรือสูญหาย เพราะว่าการสร้างไฟล์เอกสารในรูปแบบ e-Document หลังจากสร้างแล้วครับ เอกสารจะถูกจัดเก็บในระบบอย่างเป็นหมวดหมู่ อยู่ในแฟ้มดิจิทัลอย่างเป็นระเบียบครับ สุดท้ายถ้าหน่วยงานราชการเปลี่ยนมาใช้ระบบ e-Document แล้ว อนาคตครับจะสามารถเชื่อมโยงรับส่งข้อมูลกันได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีคุณภาพ น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ช่วยลดขั้นตอนในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพให้กับหน่วยงานของทุกท่านได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นครับ e-Document แค่คลิกเดียว เชื่อถือได้ ลดขั้นตอน ยกระดับองค์กรเข้าสู่ยุคดิจิทัล และสำนักงานปยป.ครับ มุ่งหน้าจะขับเคลื่อนหน่วยงานราชการ ให้มีการรับรู้ริเริ่มการเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับในการขับเคลื่อน เปลี่ยนแปลง ปฏิรูปอย่างเป็นรูปธรรม เรายินดีที่จะเชื่อมโยงทุกหน่วยงานเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อผลักดันประเทศไทยเข้าสู่ระบบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ สำนักงานปยป. Partnership for Change